สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผม MARK breaker gamer กับเกม Ragnarok Origin นะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วเนี่ยผมได้พาทุกคนไป preview skill ใหม่ของอาชีพ Rune Knight นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูอาวุธ ชุดเซต แล้วก็เฟืองที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่พร้อมกันกับอาชีพ Rune Knight กันบ้าง ซึ่งจะเป็นยังไงบ้างนั้น เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ สนับสนุนคลิปวิดีโอนี้โดยร้านเติมเกม จูปิโกช็อปครับ ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าข้อมูลที่ผมจะนำมาเสนอทั้งหมดในวันนี้เนี่ยเป็นข้อมูลจากเซิร์ฟต่างประเทศ ซึ่งในตอนที่เซิร์ฟ Global Update เข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ถูกปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสม ดังนั้นนะครับจึงอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเสพข้อมูลนี้เพื่อดูเป็นแนวทาง แต่ว่าไม่ต้องยึดติด หรือว่าอ้างอิงข้อมูลตามที่ผมบอกมานี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มก็ได้ เอาละครับถ้าทุกคนเข้าใจในส่วนของตรงนี้แล้ว เราก็มาเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันเลยดีกว่าครับ โดยสำหรับอาชีพ Rune Knight นั้นหลักๆเนี่ยก็จะมี สอง สายด้วยกันครับ นั่นก็คือสายดาบแล้วก็สายหอก โดยในส่วนของสายดาบนั้นก็จะเน้นการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ และทำการ auto cast skill ต่างๆ ออกมาทำการโจมตีศัตรู ซึ่ง skill เหล่านั้นนะครับก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่นทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และตัวเลข damage ที่ค่อนข้างสูงครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของอาวุธประจำสายนี้กันบ้าง นั่นก็คือ Elemental Sword โดยในส่วนของ option เนี่ยก็จะมีช่วยเพิ่มค่า เอ ที เค เอ จี แล้วก็ เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตี หากเราทำการตีบวก หก ได้นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ skill Explosive Blade เป็นจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และหากเรานะครับทำการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติ หรือว่า Gale Blade เนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ที่จะทำการ Trigger Explosion Blade นะครับออกมาโจมตีศัตรูตามเลเวลที่เราทำการอัพมา และเอฟเฟกต์นี้เนี่ยก็จะมี cooldown อยู่ที่ หนึ่ง วินาทีด้วยกันทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของการตีบวก สิบ กันบ้างครับ Gale Blade เนี่ยจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ที่จะสร้างความเสียหายแบบ Double Damage หากเรานะครับอยู่ในสถานะ Dragon God Advance ต่อมานะครับก็คือในส่วนของการบวก สิบห้า ครับ หากเรานะครับอยู่ในสถานะ Enchantment Blade เมื่อเรานะครับทำการสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกตินะครับก็จะทำให้ Enchantment Blade นั้นสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันและสุดท้ายเลยนะครับกับการตีบวก สิบแปด ครับ ก็จะช่วยเพิ่ม P damage หรือว่า damage กายภาพนะครับเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ จบในส่วนของสายดาบที่เน้นโจมตีปกติไปกันแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของสายหอก ซึ่งเป็นสายที่เน้นใช้ skill แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันบ้าง โดยปกติแล้วนะครับ ตั้งแต่เป็น Lord Knight เนี่ยสายหอกก็มี skill ให้ใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ซึ่งการอัปเกรดมาเป็น Rune Knight เนี่ยก็มี skill ให้ใช้งานเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่า skill ในตอนที่เป็น Lord Knight กับ Rune Knight เนี่ยก็ไม่ค่อยจะ combo กันสักเท่าไหร่ครับ ซึ่งในส่วนของ skill ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาในตอนที่เป็น Rune Knight นี้ ก็จะโดดเด่นทั้งในเรื่องของการสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง และการสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง โดยเฉพาะ skill highlight อย่าง Spear Stabbing นะครับ ที่สามารถสร้างความเสียหายได้ในระยะที่ค่อนข้างไกลพอสมควร อีกทั้งนะครับก็ยังสามารถ boost damage ได้จากการทำ combo ก่อนที่จะเริ่มใช้งาน skill นั่นเอง เอาละครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของอาวุธประจำสายนี้กันครับ โดยสำหรับอาวุธประจำสายหอกนี้นะครับก็จะมีชื่อว่า Royal Knight Spear ซึ่งในส่วนของออปชันนั้นนะครับก็จะช่วยเพิ่มค่า เอ ที เค ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งก็ยังจะช่วยเพิ่มค่า เอส ที อาร์ ให้อีกด้วย ทีนี้นะครับหากเราทำการตีบวก หก ได้ ก็จะทำให้สกิล Fast Stabbing แล้วก็สกิล Spear Stabbing นะครับสามารถที่จะโจมตีติด Critical ได้ เพียงแต่ว่าโอกาสในการติด Critical นั้นก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Critical Rate ที่ตัวละครหลักของเราเนี่ยมีอยู่ครับต่อมาหากเราทำการตีบวก สิบ ในขณะที่อยู่ในสถานะ Dragon God Advent ก็จะทำให้สกิลโจมตีของมังกรทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Dragon Breath Water Dragon Breath Fire และ Dragon Breath Raw สร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และการตีบวก สิบห้า นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิล Spear Stabbing เป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ ในทุกครั้งที่ทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป้าหมายเดิมซ้ำ อีกทั้งก็ยังจะเพิ่ม damage ให้อีกเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่ออยู่ในสถานะ Dragon God Advent สุดท้ายเลยกับการตีบวก สิบแปด นะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม P Damage หรือว่า Damage กายภาพนะครับ ให้เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ทั้งนี้ตามข้อมูลของเว็บไซต์นะครับ จริงๆเนี่ยจะมีอาวุธอีกหนึ่งชิ้น แต่ว่ายังไม่ได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟจริงนะครับ รวมไปถึงตัวชุดเซตเองเนี่ยในเซิร์ฟจริงก็ยังไม่มีตามในรูปนี้ด้วย เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะแนะนำอีกหนึ่งชุดนะครับ ซึ่งเป็นชุดที่ใส่ร่วมกันกับอาชีพ Mechanic ที่เป็นสายโจมตีกายภาพระยะประชิดเหมือนกัน เริ่มต้นกันที่ส่วนเสื้อครับ นั่นก็คือ Strength Supplement Equipment โดยสำหรับออปชันนะครับก็จะช่วยเพิ่มค่า Def Max เอช พี ทั้งแบบหน่วยแล้วก็แบบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยเพิ่มค่า เอส ที อาร์ ให้อีกด้วย หากทำการตีบวก หก นะครับก็จะได้ค่า Max เอช พี เพิ่ม บวก สิบ ก็จะได้การสร้างความเสียหายระยะประชิด หรือว่า Melee เอ ที เค บวก สิบห้า นะครับจะช่วยเพิ่ม Crit Def แล้วก็บวก สิบแปด นะครับจะช่วยเพิ่มค่า Vit ครับ ต่อกันที่ส่วนที่ สอง นั่นก็คือผ้าคลุมครับกับ Heat Supplement Equipment โดยในส่วนของออปชันนั้นก็จะช่วยเพิ่มค่า Def Max เอช พี ค่า Luck แล้วก็ค่า Vit หากทำการตีบวก หก ได้นะครับ จะช่วยลด damage กายภาพที่ได้รับลง ตีบวก สิบ นะครับ จะช่วยเพิ่ม Healing Receive บวก สิบห้า จะช่วยเพิ่ม Critical Damage แล้วก็บวก สิบแปด นะครับ จะช่วยเพิ่มค่า เอส ที อาร์ ครับ และสำหรับส่วนที่ สาม นะครับ นั่นก็คือส่วนของรองเท้านั่นเอง นั่นก็คือ Agility Supplement Equipment โดยสำหรับออปชันนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มค่า Def Max เอช พี ค่า Flee แล้วก็ Critical Rate นะครับ หากทำการตีบวก หก ได้ก็จะช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ บวก สิบ นะครับ จะลด damage เวทที่ได้รับลง บวก สิบห้า นะครับ จะช่วยเพิ่มค่า เอ ที เค เป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวก สิบแปด นะครับ ก็จะช่วยเพิ่มค่า Luck ครับ ทั้งนี้นะครับ หากเราทำการใส่ได้จนครบทั้ง สาม เซต นั่นก็คือส่วนเสื้อ ส่วนผ้าคลุม แล้วก็ส่วนรองเท้า ก็จะเกิดเป็น Effect Set ครับ ที่ในทุกๆ ยี่สิบ เอส ที อาร์ ก็จะช่วยเพิ่ม Physical Damage หรือว่า พี ดี เอ็ม จี เป็นจำนวน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็มาถึงในส่วนสุดท้ายครับ นั่นก็คือส่วนของ Verus Core หรือว่าระบบเฟืองนั่นเอง เริ่มต้นกันที่เฟืองแรกครับ นั่นก็คือ Lava Bird โดยสำหรับออปชันของเฟืองนี้นะครับ นั่นก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับสกิล Explosion Blade เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในทุกๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตที่สูญเสียไปครับ เฟืองต่อมาครับ นั่นก็คือ Speed Gale โดยสำหรับออปชันของเฟืองนี้นะครับ ก็คือจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ Gale Blade เป็นจำนวน สี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกทั้งนะครับก็ยังจะช่วยเพิ่ม เอ เอส พี ดี หรือว่าความเร็วในการโจมตีให้อีกเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่ออยู่ในสถานะ Dragon God Advent ครับ เฟืองต่อมาครับ นั่นก็คือ Dragon Soaring โดยสำหรับออปชันนะครับก็คือเมื่อเราใช้สกิล Dragon Roar นะครับทำการโจมตีศัตรูในช่วงระยะเวลา ห้า วินาทีนั้น จะทำให้สกิล Shadow Stabbing Fast Stabbing แล้วก็ Spear Stabbing นะครับสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เป็นจำนวนสูงถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ ต่อกันที่อีกหนึ่งเฟืองครับ นั่นก็คือ Spear Barrage โดยสำหรับออปชันนะครับก็คือในขณะที่สกิล Spear Stabbing ทำงานอยู่ จะช่วยเพิ่ม Physical Damage หรือว่า Damage กายภาพนะครับเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และก็ยังจะสร้างโล่นะครับที่ช่วยป้องกันความเสียหายกายภาพเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ในช่วงระยะเวลาที่ Spear Stabbing นั้นทำงานอยู่ครับ เฟืองต่อมาก็จะยังคงเป็นของสายหอกนะครับนั่นก็คือ Force of Holy Spear โดยสำหรับออปชันนะครับก็คือเมื่อทำการใช้สกิล Fast Stabbing นะครับทำการโจมตีศัตรูก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับที่จะสร้างความเสียหายเป็น สอง เท่ากันเลยทีเดียว แล้วก็มาถึงเฟืองสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Inferno Annihilation โดยสำหรับออปชันนะครับก็คือเมื่อทำการใช้สกิล Dragon Breath Fire ทำการโจมตีศัตรูก็จะทำให้ศัตรูที่ได้รับความเสียหายทั้งหมดจากสกิลนี้นะครับถูกลด Healing Receive ลงเป็นจำนวน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อีกทั้งนะครับก็ยังจะเพิ่ม Burn Damage ที่จะเกิดขึ้นจากสกิล Dragon Breath Fire นี้สร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นไปอีกเป็นจำนวนสูงถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์กันเลยทีเดียวละครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดของอาวุธ ชุดเซต แล้วก็เฟืองที่จะอัปเดตเข้ามาใหม่พร้อมกันกับอาชีพรูนไนท์นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK breaker gamer ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ